กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาชมบอนสีที่อยู่ในตู้นะครับ วันนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับพี่ๆหลายๆท่านที่เข้ามาแล้วกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมชมบอนสีที่อยู่ในตู้นะครับผมว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มีต้นไหนบ้างที่แบ่งนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีเคล็ดลับนะครับผมในการผ่าหัวบอนสีนะครับ มีบอนสีชนิดหนึ่งนะครับซึ่งทำจำนวนยากเหมือนกันนะครับก็จะเป็นบอนสีพรเจ้าสัวนะครับผมนี่ก็จะเป็นบอนสีพรเจ้าสัวนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับ นี่นะครับผมน้องเขาก็จะทำจำนวนยากนิดนึงนะครับผม หลายๆท่านนะครับผมอาจจะจำพรเจ้าสัวได้ในหน้า ชมพูนะครับผมหรือว่า ใบของเขาที่จะเป็นสีแดงอมชมพูนะครับผมทั้งใบเลยนะครับผมแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมน้องเขาที่มีใบแบบนี้นะครับผม นี่นะครับแดงอมชมพูแบบนี้นะครับเขาก็จะแดงอมชมพูทั้งใบเลยนะครับผมแต่ว่านะครับ ความหมายของสีแบบนั้นนะครับผมที่อยู่บนใบของเขานะครับทำให้น้องเขาไม่ค่อยโตนะครับผมแล้วก็ทำจำนวนการผ่าหัวไม่ได้นั่นเองนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ถ้าใครมีพรเจ้าสัวอยู่นะครับผม เวลาที่เราจะทำจำนวนนะครับผม นี่นะครับต้องเป็นต้นที่มีสีเขียวแบบนี้นะครับนี่นะครับ ถ้าเป็นต้นที่มีใบสีชมพูทั้งหมดเลยนะครับผม น้องเขาจะไม่ค่อยโตนะครับผมน้องเขาก็จะแคะนะครับผมก็คือถ้าน้องเขาไม่โตแล้วนะครับผมหัวเขาก็จะไม่ใหญ่นะครับแล้วก็หน่อเขาก็จะไม่มีนะครับผมเพราะว่าน้องเขาแคะแกนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นใบสีเขียวที่ปนชมพูแบบนี้นะครับผมนี่นะครับที่ด่างนิดเดียวนะครับผมเวลาที่นำไปผ่าหัวนะครับน้องเขาจะโตไวมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับ เวลาที่เรานำไปผ่าหัวนะครับผม อาจจะได้ พรเจ้าสัวที่เป็นเทพนะครับผมเทพก็คือว่าสีชมพูทั้งใบเลยนะครับแล้วก็มีด่างทั้งใบเลยนะครับผม นี่นะครับ พรเจ้าสัวที่ เหมาะแก่การทำเป็นแม่พันธุ์นะครับผม ต้องเป็นพรเจ้าสัวที่มีใบสีเขียวนะครับแล้วก็มีด่าง ชมพูแบบนี้นะครับผมนี่นะครับแต่ถ้าเป็นชมพูหมดเลยนะครับผมน้องเขาไม่โตนะครับหัวเขาไม่ใหญ่แล้วก็หน่อไม่มีนะครับผมทำให้เราทำจำนวนไม่ได้นะครับผม สำหรับสวนไหนแล้วนะครับผมที่จะ ทำจำนวนพรเจ้าสัวแบ่งขายหรือว่าแบ่งปันเพื่อนๆนะครับผมต้องมีพรเจ้าสัวที่มีใบสีเขียวแล้วก็ด่างอมชมพูแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ด่างอมชมพูทั้งหมดทั้งใบเลยนะครับผมน้องเขาไม่โตแน่นอนนะครับผมเราก็ทำจำนวนไม่ได้นะครับผมในอนาคตนะครับก็อยากแบ่งปันเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผมแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆสำหรับสวนที่มีพรเจ้าสัวอยู่นะครับผมไม่ต้องไป เสียดายนะครับผมว่าเราไม่มีพรเจ้าสัวตัวเทพนะครับผมซึ่งพรเจ้าสัวตัวนี้แหละนะครับทำให้เราทำจำนวนได้นะครับผมแล้วก็ผ่าหัวได้แยกหน่อได้นะครับผมซึ่งน้องเขาโตไวมากนะครับแต่ถ้าเป็นพรเจ้าสัวหน้าเทพนะครับผมที่เป็นหน้าสีชมพูใบสีชมพูทั้งใบนะครับผมแบบนั้นทำจำนวนยากครับผมก็คือเอาไว้โชว์อย่างเดียวนะครับผมทำจำนวนก็ไม่ได้นะครับเนื่องจากหัวเขาไม่ใหญ่ใบเขาไม่โตนะครับผมแล้วก็ต้นเขาไม่ใหญ่นั่นเองนะครับโอเคครับผมนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆนะครับผมที่ผมนำมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมสำหรับ การเลี้ยงบอนสีพรเจ้าสัวนะครับผมที่เหมาะแก่การทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับแต่ถ้าเป็นต้นที่สีโทนใบสีชมพูทั้งใบเลยนะครับผมแล้วก็หน้าเทพๆนะครับผมเขาก็จะโตยากมากๆเลยนะครับผมทำจำนวนก็ยากนะครับแล้วก็หัวเขาก็จะไม่โตนะครับผมหน่อเขาก็จะไม่มีนะครับเนื่องจากเขาต้นมันไม่โตนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะมีบอนสีมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับผม นี่นะครับ นะครับ วันนี้ผมก็จะแบ่งปัน บอนสีที่มีชื่อว่า ทรัพย์พูนผลนะครับผมนี่นะครับ ทรัพย์พูนผลนะครับ พี่ๆเพื่อนๆสวนไหนยังไม่มีนะครับผมก็ทักแชททัก ไลน์หรือว่าทักเฟซมาได้นะครับผมหรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับผมปล่อยอยู่ที่นะครับ นี่นะครับ 1,500 บาทนะครับผมใครสนใจนะครับผมน้องก็กำลังจะกัดสีแล้วนะครับ นี่นะครับทรัพย์พูนผลนะครับผมน้องเขาจะกัดสีตอนที่เขาโตแล้วนะครับผมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากครับผมใบเขาก็จะแบบมันๆนะครับผมนี่นะครับ มันวาวเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่ก็จะเป็นต้นเบบีนะครับผมใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมราคาก็เบาๆนะครับผมที่จริงก็ <laughs> กัดฟันขายนะครับผมต้นนี้นะครับผมในคลิปนี้เท่านั้นนะครับผมคลิปเดียวนะครับผมคลิปอื่นเดี๋ยว ออกยอดมาใหม่หรือว่าออกแทงหลอดมาใหม่นะครับผมราคาอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับผมนี่นะครับโอเคครับผม ก็มีนางรากสดนะครับผม550 บาทนะครับผมด่างฮับฮาแบบนี้เลยนะครับผมต้นกำลังตั้งแม่นะครับผมนี่นะครับน้องก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วนะครับ ใครรับหรือว่าใครสนใจก็โทรมาได้นะครับผมแล้วก็แอด ID Line มาได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ ปล่อยแค่2ต้นนะครับผม เดี๋ยวถ้าไงผมมีบอนสีตัวใหม่ๆเทพๆผมก็จะมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆอีกนะครับผมก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมพี่ๆคนไหนที่แวะเข้ามาแล้วกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมก็เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับบอนสีสวยๆนะครับผมขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ